หน้าบันวัดเบญจมบพิตร 14 ด้าน สะท้อนคติอะไร ภาพ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรถอดความหมายหน้าบันวัดเบญจมบพิตรทั้ง 14 ด้าน สะท้อนคติรัฐสมัยใหม่ยุครัชกาลที่ 5 หน้าบันวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร มีความพิเศษแตกต่างจากวัดอื่นๆ เพราะแฝงคติเรื่องรัฐสมัยใหม่ยุครัชกาลที่ 5 เข้าไปผสมผสานอย่างลงตัว โดยหน้าบันภายในวัดมีทั้งหมด 14 ด้าน แบ่งออกเป็นหน้าบันพระอุโบสถ 4 ด้าน และหน้าบันพระระเบียง 10 ด้าน หน้าบันพระอุโบสถออกแบบโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เป็นการนำตราพระราชลัญจกรที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้ประทับสั่งว่าราชการสี่แบบมาเป็นต้นแบบของลวดลายบนหน้าบันพระอุโบสถทั้งสี่ด้านประกอบด้วยพระครุฑพ่า มหาอุณาโลม ไอยราพต และจักรรถ ภาพ หน้าบันพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร ตราไอยราพต หน้าบันพระระเบียงออกแบบโดยพระเจ้าราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นวรวัฒน์สุภากรเป็นการนำตราประจำกระทรวงต่างๆในสมัยรัชกาลที่ 5 มาประยุกต์กลายเป็นลวดลายใหม่บนหน้าบันพระระเบียงทั้ง 10 ด้าน หากเริ่มจากทิศใต้มุขตะวันออกเวียนไปทางขวา จะมีลำดับดังนี้ 1. ตราราชสีห์กระทรวงมหาดไทย 2. ตราพระยมทรงสิงห์กระทรวงนครบาล 3. ตราพระสุริยมณฑลใหญ่ มีนกยูงรำแพนอยู่ท้ายรถที่เทียมราชสีห์กระทรวงพระคลังมหาสมบัติ 4. ตราพระเพลิงทรงระมาดกระทรวงธรรมการ 5. ตราบัวแก้วกระทรวงต่างประเทศ 6. ตราพระพิรุณทรงนาคกระทรวงเกษตราธิการ 7. ตราพระรามทรงรถกระทรวงโยธาธิการ 8. ตราจันทรมณฑลกระทรวงยุติธรรม 9. ตราพระรามทรงยักษ์กระทรวงวัง แบบเดิมก่อนจะปรับปรุงเป็นตรามหาเทพทรงนนทิกร 10. ตราคชสีห์กระทรวงกลาโหม ภาพ หน้าบันพระระเบียงวัดเบญจมบพิตร ตราราชสีห์ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ชาตรีประกิจนนทการคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรวิเคราะห์ไว้ว่าหน้าบันวัดเบญจมบพิตรเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนแนวคิดการเมืองการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ สำหรับหน้าบันพระระเบียงที่มาจากตราสัญลักษณ์ทั้ง 10 กระทรวงนั้นกระทรวงเหล่านี้ก็เป็นระบบการบริหารราชการแผ่นดินแบบใหม่ที่มีการแบ่งกรมกองและหน้าที่ในการทำงานตามแบบตะวันตก กระทรวงต่างๆยังสะท้อนการปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจสู่ส่วนกลางและสู่องค์พระมหากษัตริย์ ภาพ หน้าบันพระระเบียงวัดเบญจมบพิตร ตราคชสีห์ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ชาตรีกล่าวว่า แม้ว่าถ้าดูโดยทั่วไปภาพวาดลวดลายเหล่านั้นจะเป็นเพียงรูปเทพเทวดาต่างๆอันชวนให้คิดว่าเป็นการสะท้อนเรื่องราวในคติความเชื่อแบบเก่าที่อิงอยู่กับเทพเทวดา ตำนานและความเชื่อต่างๆในไตรภูมิแต่แท้จริงแล้วลวดลายหน้าบันเหล่านี้มิได้สร้างขึ้นเพื่อจุดมุ่งหมายในการสะท้อนความเชื่อแบบดั้งเดิมแต่อย่างใด ดังนั้นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์จึงถูกสะท้อนผ่านพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร โดยใช้สัญลักษณ์บนหน้าบันพระอุโบสถทั้ง 4 ด้านเป็นสื่อแสดงถึงการประทับสั่งว่าราชการต่างๆ และใช้สัญลักษณ์บนหน้าบันพระระเบียงทั้ง 10 ด้านเป็นสื่อแสดงถึงการบริหารราชการแผ่นดินในรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในสมัยรัชกาลที่ 5